ของดีมีอยู่มากมาย
ที่นี
ที่นี่
่
สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา แม่นบอ
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
<laughs>
ของดีจะอยู่คู่กับ
คนดีเท่านั้น
คนดีเท่านั้น
เท่านั้น
สีขาว
เป็น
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 สีแห่งความบริสุทธิ์
สีแห่งความบริสุทธิ์
และนี่คือ
ผ้า
ผ้ายัน
ผ้ายัน
ยันต์พื้น
ผืน
พื้น
ขาว
ขาวอ้าวสาธุหน่อยนะครับสา
สาธุขอให้รวยๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
ธุ <laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
สวัสดีครับไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีวันนี้ก็มาที่สำนักงาน ของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ดอนเมือง เรามาเจอกับเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิต ของพวกเราในภาวะของวิกฤต นะครับเศรษฐกิจที่มันรุกเร้าเราเข้ามาในทุกวิถีทาง วันนี้มีเรื่องราวของ ยันขาว ยันขาวเป็นอย่างไร นะครับ ท่านนี้ซึ่งเป็นศิษย์ เอกอีกคนหนึ่งของอาจารย์ไพโรจน์ จะเป็นผู้ เล่า ให้เราฟัง เชิญฮะ
ค่ะเมืองมีนนะคะก็เป็นผู้หญิงต่างจังหวัดคนหนึ่งนะคะที่ งานแรกที่เข้ามากรุงเทพเลยก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะแล้วก็ได้ทำธุรกิจเครือข่ายนะคะจนประสบความสำเร็จมีเงินหลักหลายสิบล้านเลยนะคะจนมาทำเปิดบริษัทของตัวเองนะคะแล้ววันหนึ่งก็เจ๊งนะคะ หมดทั้งเงินทั้งรถทั้งบ้านแล้วได้หนี้มาอีกหนึ่งก้อนนะคะทำให้มีนเนี่ยได้มีโอกาสนะคะได้เจอกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ซึ่งเขียนผ้ายันต์นะคะก็คือมีอยากจะบอกเลยว่าวันนี้กำลังใจภายในมันสำคัญกว่ากำลังใจภายนอกนะคะแล้วที่สำคัญคือการเริ่มต้นจากการติดลบเนี่ยมันยากกว่าการเริ่มต้นจากศูนย์นะคะมันทำให้มีนเนี่ยได้กำลังใจที่ดีมากๆเลยมีนได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับกัลยาณมิตรที่ดีทำให้มีนเนี่ยปลดหนี้ได้ภายใน2ปีนะคะวันนี้นะคะมินก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกท่านที่เจอวิกฤตเหมือนที่มินเจอนะคะหลายท่านเนี่ยอยากจะเขียนผ้ายันต์แต่ไม่สะดวกนะคะวันนี้ก็มีผ้ายันต์พื้นขาวนะคะซึ่งเป็นราคาเบาๆเลยนะคะที่อาจารย์ไพโรจน์เนี่ยทำพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสามารถที่จะจับจองได้นะคะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะคะ
เขาสามารถติดต่อเข้าไปที่ไหนอย่างไรครับ
สามารถทัก ID Line แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ
แล้วก็ ถ้าท่านอยากรู้ว่า ยันขาวมีความเป็นมา อย่างไร และจะช่วยเป็นกำลังใจของพี่น้องเรานะครับสายบุญเราได้อย่างไรเชิญอาจารย์ไพโรจน์นะฮะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ได้เขียนมหายันรวย10ทิศ แล้วก็ มีพี่น้องมากมายที่เข้าไม่ถึงเพราะว่าราคาจะค่อนข้างแพงเพราะว่าตัวอาจารย์เองเนี่ย มีคนสั่งเข้ามาเยอะแล้วเขียนไม่ทัน นะตอนนี้ก็เลยได้ทำยันแบบ ประเพณีความเชื่อของคนไทยตั้งแต่โบราณคือ เป็นผืนผ้ายันที่สกรีนลงบนผืนผ้า ตามวัดวาอารามต่างๆแต่อันนี้อาจารย์เนี่ยได้ใส่องค์เทพลงไปไม่ว่าจะเป็น องค์พญานาคนะหรือเป็นหัวใจพระอาทิตย์ก็แล้วแต่10ทิศเนี่ย ก็ถือว่าพ่อค้าแม่ขายต่างๆเนี่ยก็จะเหมาะมากเพราะอันนี้ได้ผ่านพิธีกรรม ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วแต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยอยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะว่า พิธีกรรมจะดีขนาดไหน ก็ไม่สู้พฤติกรรมดีของเราได้เพราะฉะนั้นด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อ เอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้เป็นกำลังใจเวลาเราเนี่ยไปทำการค้าขายก็ขอให้ทุกคนมีกำไรดีๆนะครับขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ
คืออาจารย์กำลังจะพูดว่า ของดี จะอยู่คู่กับคนดีเท่านั้น
ครับ
ถ้าของดีไปอยู่กับโจรหรือคน ไร้ศีลไร้ธรรมไม่มีประโยชน์เลย
ครับ
<laughs> คนดีนั้นมีมากและเราก็อยากให้ท่านเป็นคนดี มาที่นี่กันน้องพี่มาได้ของดีก็อยู่รอดปลอดภัยนี่คือกำลังใจของเราทุกคนดาดาดาวดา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 ตาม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 นี่
เป็นกำลังใจเอาไว้สู้
ได้
นะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน